นี่เงี้ยบรุษบ่ครับฟังนี่รุดบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่รุดตัวใหญ่บ่ครับ
ประมาณ3-4 โลครับ
น้องต้นเขา ลงน้ำไปแล้วครับ เนื่องจากเหงื่อขาดแล้วหนึ่งครับ ทั้งนี้น้องต้อมเราก็หลุดไปแล้วหนึ่งล่าสุด ทำการแสดงต่อไปครับ ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนึ่งอุบล Channel นะครับ กลับมาไม้เก่าครับ ไม้บ่อหลุมทราย ที่น้องต้นพามานะครับ บรรยากาศเถอะ ขึ้นมาเปิดคลิปอยู่มุมสูงไงจังน้อย เดี๋ยวเราจะมารอรุ้นกันว่าเราจะได้ไหมวันนี้ วันนี้มากับน้องต้นน้องต้อมนะครับครบ วันนี้น้องต้อมหยุดเรียน ได้มาด้วย สองคนเหมือนกับทำการ ไปแล้วครับ สัตว์ดงๆไปแล้ว <laughs> นะครับน้องต้อมของเรา การเองนะครับวันนี้น้องต้อม บัวสนใจครับย่างไปแล้ว เดี๋ยวถ้าสัมผัสน้องต้นนะครับวันนี้เขาจะมีแฟนการแนวเด้ต้นย่างแล้วนะครับขอสัมภาษณ์ครับวันนี้แฟนการของเขามีอย่างไรครับวันนี้
ตีเงาฟอร์มเล่นไปเรื่อยครับ
เขาบอกว่าตีเหยื่อปลอมไปเลยนะครับเพื่อได้นะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับดู action เหยื่อน้องต้นนะครับเหยื่ออะไรนะครับน้องต้น เหยื่อฟ้าลั่น นะครับมาดู action เหยื่อฟ้าลั่นของน้องต้นนะครับไปแล้วครับไปแล้ว นะครับ บรรยากาศมุมสูง คุณนะครับ น้องต้นก็น้องต้อมมันอยู่ฟังคุณนะครับ เพิ่นย่างขามไปแล้วคุณ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งนะครับ ครับตรงนี้ตอบบนอยู่ฝั่งคุณนะ ไปขามไปฝั่งคุณ พูนไกลๆ นี่นะครับ ที่เดิม มารอลุ้นครับว่าเฮา สิได้บ่ครับมื้อนี้ ติดตามรับชมต่อไปครับพูนเฮาปลาโดดตุบตามตุบตามเลยครับปลา ครับผมมื้อนี้ก็ น้องต้นเพิ่นมาเอาจนได้นะครับ
บอกหน่อยครับ
ไอ้ป๊อกน้อยอีกแล้วครับได้อยู่มุมนู้นนะครับได้อยู่มุมนู้น บ่ได้ถ่ายตอนใดครับผมอยู่บักไก่ผมอยู่ฝั่งผมขามา
สร้างก่อนยกคนฟังครับก็ ใช่นี่นะเกือบ
ถ่ายบ่ทัน
นาทีเกือบหาคีครับมั้งครับ วัดเข้าหัวไปเลยครับผม
ครับเนี่ยเพิ่น
<laughs> กัดแบบโหด
ขาดกระจุยเลยครับ
ไอ้เหี้ย กบยางผมซื้อมาได้ว่าโดนนี่จนเสีย สงสัยเพิ่นสิกลืนลงไปละ
ขามาถ่ายบ่ทันนะครับมาแต่ฟังผม เพิ่นมาเอาจนได้ครับมุมนี้
ผ่านเลยครับผมใส่สวยๆ
ป๊อกน้อยอีกแล้ว
เฮ็ดสม
โอเค
ครับผมเดี๋ยวสิไปจัดไหม
ครับ ครับเดี๋ยวรอส้มอีกครับเพื่อจะอีกตัวครับผม ตัวแรกของวันอีกแล้วครับวันนี้ เอาปลาก็เพิ่นจะฟังผม ย่างก็ไปเก็บไปเพิ่น ถ่ายประท่านครับ ถ่ายประท่านครับคุณ บันไดยี่มุ่งผมใกล้ๆผมเรียนมาถ่ายนำประท่าน ครับหลังจากเข้าได้ปอกหน่อยตัวหนึ่งนะครับจากไม้บอไส้เข้ากับสีเปลี่ยนไม้ไปเลยนะครับน้องต้น
ไป แถวสามทอหรืออย่างวะแถว มังพิดน้ำนะครับผมกับจักเนี่ย
ครับไปมองก๊อกน้ำมาครับมองเปลี่ยนไปตาม
ไอ้สัสไปกองน้ำไอ้เหี้ย
ครับให้เดี๋ยวนะครับเอาบอกครับ
เรียนเบาครับ
ดูนะครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยน้องต้อม ครับผมเดี๋ยวไปตามติดตามส้มไม้ต่อไปของผมนะครับ สดชื่น นี่นะครับ ระหว่างทางไปครับ น้องต้อมบอกขอแวะหน่อยนะ น้องต้อมชอบครับน้องต้อมสาข้าเจ้าเนี่ยสายานี้ไม่ได้มาเพราะโศกสวย
มาเพื่อความสวยและควยทั้งนั้น
ไม้ที่ดีไม้ใหญ่ไม่ชอบครับชอบสระข้าเจ้าครับ พาแวะพาแวะ ครับก็เดินทางมาหอดไม้ เดิมของเรานะครับไม้แหลกแหลกที่เรามาถ่ายทำนะครับ มาหอดตรงต้นก็ตรงต่ำก็ลงไปนำเลยครับ คักขนาดครับสองพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ้งกับไม้นี่เขาสีได้อีกบ่ครับ รอลุ้นกันครับผม ขนาดนี้น้องต่อมเขากำลังตีใส่ กบยางรอชะโดอยู่นะครับ หลังจากว่าหันลงไป ข้างทางไปร้อยสาขาเจ้านะครับบ่ได้ น้องต้อมสาขาเจ้าซื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโศกสวย มาเพราะความสวยของเขาเอง นี่เงี้ยบ่รุดบ่ครับฟังนี่รุดบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวใหญ่บ่ครับตัวใหญ่บ่รุดตัวใหญ่บ่ครับ
ประมาณ3-4 โลครับ
น้องต้นเอา ลงน้ำไปแล้วครับ เนื่องจากเหงื่อขาดแล้วหนึ่งครับ ทั้งนี้น้องต้อมเราก็หลุดไปแล้วหนึ่งล่าสุด ทำการแสดงต่อไปครับ เราก็รอลุ้นรอชมกันนะครับ น้องต้นลงไปว่ายน้ำเล่นแล้วหนุนครับ ไปเอาเหยื่อนะครับ เนื่องจากเหยื่อหลุดไป ส่วนน้องต้อมก็ ปลาหลุดไปนะครับ น่าจะตัวใหญ่นะครับ
เอาคีบกูที่ล่ะ
รอลุ้นต่อไปครับผมว่าจะได้ตัวที่สองไหมครับวันนี้ น้องเฮาอยู่ฟังอยู่นะครับ หลังจากผมไปหาน้องต้อมมาอยู่ฟังคุณ น้องต้อมก็วัดรุดไปตัวหนึ่งตัวใหญ่หัว น้องต้นครับคิดจังไงครับไม้สุดท้ายของมือของเขาก็เป็นตะไดป่ะครับก่อนสีเมื่อ
แต่ว่าเนี่ยครับเพื่อมีรุ่น
มันอยู่ใส่นะครับมันอยู่ในป่าป่ะครับ
นี่
เบิ่งครับแอคชั่นเนี่ยตัวเก่งตัวปวด กระโดดไปขาดในหนามไปลงไปงมออกไปในกี่นี่
ไอ้เหี้ยลงไปขอก็เลยไปเอา ได้เปลี่ยนสีไหมดอก
สงสัยมันน่าจะประมาณสีดำนะผม
งานมาของขาวๆนะ
เรียบร้อยครับ ข้างหลังสวบครับ นี่จะเสียง แล้วก็เนี่ยตัวเก่งตัวปวดตัวนอกกับของอีกแล้วครับ ครับเดี๋ยว ให้เพื่อนปลดยาครับติดตามส้มอีกนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีก ผม วันนี้ก็ได้ตัวเดียวครับปอกหน่อยตัวเดียวบรรยากาศก็สีค่ำแล้วครับเริ่มมืดแล้ว วันนี้ก็สีขอ ลาพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับผม ไปส้มคลิปมาจนจบก็ขอขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำด้วยครับ กลับบ้านก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับมาครับบ๊ายบาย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 
ครับผม
บ๊ายบาย แถมครับแถมแถมแถม